คุณหมอ
คุณหญิงเป็นอะไรคะ
โดนยิงครับ
รีบพาเขาไปข้างในค่ะ
ครับไป
ข้าคงต้องแยกกันตรงนี้ก่อน
ขอบใจมากจอมูที่เข้ามาช่วย
เทิดเป็นเพื่อน เราไม่ทิ้งเพื่อน
ในป่าพวกจาก้ายังอยู่ ระวังตัวด้วย
คนมักขินเกิดมาเพื่อตาย แต่ถ้าจะตาย พวกศัตรูก็ต้องตายตามไปด้วย พวกจาก้าคือผู้บุกรุก ชาวมะขิน จะยอมแลกชีวิตเพื่อขับไล่พวกมัน
จาก้าก็คือศัตรูของพวกเราเหมือนกัน เรามาร่วมมือกันดีกว่า ตามเข้ามา
นี่ลุงจะทำอะไร
เฮ้ย เอ็งก็มาช่วยกันสิวะ มาเร็ว
ลุงเอามาจากไหน
ข้าก็ได้มาจากการที่ข้าไปขนศพในป่านั่นแหละ อาวุธพวกเนี้ย เอ็งอยากได้เท่าไหร่ เอ็งเอาไปเลย เพราะว่าอาวุธพวกนี้ มีไว้สำหรับจัดการไอ้พวกจาก้า
ดี พวกเราอยากได้อยู่พอดี
เดี๋ยว อาวุธบางอย่าง จอมุดอาจไม่คุ้นเคย แต่ผมช่วยสอนวิธีใช้ให้ดีกว่า
ข้าอยากได้ระเบิด เอ็งสอนวิธีวางระเบิดให้หน่อย
ได้
ผู้ชายออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ข้างในจะได้มีอากาศหายใจ
ยอด เอ็งเป็นไงบ้าง ดอน กิ่งเป็นไงบ้าง
หมอบัวรักษาอยู่
หมอคะให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ
แตนช่วยไปเอาเครื่องมือให้เราเพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะ
แตน จะไปไหน
ไปเอากล่องยาเพิ่มให้หมอบัว กุ้ง ให้ฉันทำแทนไหม
ไม่ดา ฉันอยากช่วยกิ่ง ฉันทำเถอะนะ
คุณกุ้ง คุณกุ้งตั้งสติก่อนนะคะ คุณกิ่งไม่เป็นอะไรมากค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องใจเย็นๆค่ะ เราต้องช่วยกัน นะคะ ช่วยกันถอดเสื้อก่อนค่ะ
ได้ค่ะ กุ้ง
BugAboo อินเตอร์